สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์ค่ะครูก้อยยังคงนั่งอยู่กับคุณหมอมิ้งค่ะแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมะกรูดช็อตคั้นสด 100% by ครูก้อย สูตรผู้มีบุตรยาก สดสะอาด เข้ม เต็มคุณค่า พกพาไปได้ทุกที่มีไบโอฟลาโวนอยด์
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คำถามวันนี้ค่ะมีบุตรยากเพราะไทรอยด์เลยอยากให้คุณหมออธิบายว่าโรคเกี่ยวกับไทรอยด์มันคืออะไรเกิดมาจากสาเหตุอะไรแบ่งออกเป็นกี่ประเภทบางคนก็บอกตัวเองเป็นไทรอยด์เป็นพิษบางคนบอกตัวเองไทรอยด์สูงบางคนบอกตัวเองไทรอยด์ต่ำและมันส่งผลต่อการมีบุตรยากอย่างไรแล้วถ้าเราเป็นไทรอยด์แล้วเรายังมีลูกได้ไหมหรือมีวิธีการช่วยเจริญพันธุ์อย่างไรได้บ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าไทรอยด์ฮอร์โมนหลายๆท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะจะมาเกี่ยวอะไรกับการมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าไทรอยด์มันเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ควบคุมเขาเรียกระบบเมตาบอลิซึมหรือระบบเผาผลาญใดๆอย่างเงี้ยของร่างกาย
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเขาเรียกว่าในระดับโครงสร้างหรือโมเลกุลของฮอร์โมนนะคะเขาไปคล้ายกับฮอร์โมนที่หลั่งจากตัวต่อมใต้สมองด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีผลในการโตกับการตกของไข่ของผู้หญิงเราด้วย
อืม ค่ะ
ไม่ว่าไทรอยด์จะสูงหรือไทรอยด์จะต่ำมีผลทำให้ไข่ตกผิดปกติได้ทั้งหมด
อืม อืม
ทีนี้ความผิดปกติแยกเป็นกี่ประเภท ส่วนใหญ่ก็แยกง่ายๆ2ประเภทก็คือต้องทราบก่อนว่าไทรอยด์เราอะเวลากัดหลั่งไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยค่ะมันควบคุมจากที่สมองก่อนเนาะหลังจากสมองแล้วก็ค่อยไปกระตุ้นฮอร์โมนที่อยู่ที่ต่อมไทรอยด์อีกทีแล้วก็ไปออกฤทธิ์ที่ร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แบ่งเป็น2ประเภทก็คือประเภทหนึ่งผิดปกติจากตัวสมองเราเองไม่หลั่งกับอีกอันนึงผิดปกติที่ตัวไทรอยด์ของเรา
อืม อืม อืมค่ะ
แบ่งแค่เป็น2ประเภทนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วเขามีผลยังไงบ้าง เอาง่ายๆว่าอย่างที่เมื่อกี้หมอบอกว่าไม่ว่าเขาจะสูงหรือเขาจะต่ำผิดปกติ
อืม
มันจะไปส่งผลต่อเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนที่สมองแล้วไปกระตุ้นการทำงานรังไข่อีกทีหนึ่งพูดง่ายๆว่าไปมีผลกับพวก
การตกไข่ อืม
FSH LH อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเขาทำให้ฮอร์โมนของรังไข่เราไม่หลั่งหรือหลั่งผิดปกติมันก็เลยส่งผลให้ไข่เราไม่โตแล้วก็ไม่ตกไปตามธรรมชาติ
อืม อืม ค่ะ
นั้นจะเห็นว่าคนที่มีไทรอยด์ไม่ว่าจะสูงหรือต่ำผิดปกติ อาการแรกที่เจอนะสมมติว่าถ้าเขาไม่ได้มีอาการของไทรอยด์เช่นมือสั่นใจเต้นเร็วเหนื่อยง่ายกินเยอะน้ำหนักลดอะไรเงี้ยสิ่งที่เจอบ่อยๆคือประจำเดือนขาด
อืม ค่ะ อืม
หรือประจำเดือนรอบยาว
ค่ะ
โดยที่บางคนก็ไม่ได้คิดว่าเป็นไทรอยด์อาจจะคิดว่าก็เม่นไม่มากก็สบายดีไม่เป็นไรหรืออาจจะแบบเอ๊ะหรือเราเป็น
ค่ะ อืมอืมอืม
PCO หรือเปล่าหรือเราอาจจะแค่เครียดหรือเราอาจจะน้ำหนักขึ้นน้ำหนักลงไม่ได้คิดถึงว่าเป็นไทรอยด์อะไรเงี้ยนั้นหลายๆเคสที่เข้ามาตรวจเรื่องของประจำเดือนผิดปกติ
อา ค่ะ
หรือเข้ามาตรวจในเรื่องของการอยากมีบุตร เราถึงสกรีนไทรอยด์ไปด้วยในการตรวจเบื้องต้นของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่า TSH ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตรวจช่วงไหนอะคะคุณหมอช่วงไหนของประจำเดือน
คือ TSH เป็นตัวที่ไม่ได้สัมพันธ์กับรอบเดือนไม่เหมือน
อืม
FSH LH ที่เราควรจะเจาะช่วงมีประจำเดือน
อืม
TSH เนี่ยตรวจตอนไหนก็ได้ ตัวนี้เขาก็จะเป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมองมากระตุ้นการทำงานไทรอยด์อีกที ซึ่งฮอร์โมนที่หลั่งจากไทรอยด์ก็จะมีถ้าบางคนเคยได้ยินเจาะ T3 T4 PT3 PT3 PT4 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วในแง่การทำงานของหมอสูตินะ พอ TSH ผิดปกติปั๊บโอเคเราก็อาจจะเจาะพวก
ค่ะ อืม
PT3 PT4 เพิ่มเติมเพื่อการวินิจฉัยก่อนว่าตกลงคนไข้เป็นไทรอยด์จริงๆไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นขึ้นมาก็ต้องส่งไปที่อายุรกรรมและ
อืม
ในกลุ่มของดูแลต่อมไร้ท่อ
ต่อมไร้ท่อก็โอเคหมายความว่าถ้าฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติไม่ว่าจะไทรอยด์สูงหรือไทรอยด์ต่ำเราตรวจได้จากการเจาะเลือดช่วงเวลาไหนก็ได้ไม่เกี่ยวกับรอบเดือนเนี่ยก็จะไปส่งผลในเรื่องของการตกไข่การโตของไข่ซึ่งมันก็มีผลโดยตรงต่อการตั้งครรภ์ธรรมชาติถูกไหมคะแล้ว
เพราะว่า ใช่ ถูกต้อง
ไทรอยด์เป็นพิษคือมันมาจากต่อมไทรอยด์ใช่ไหมคะไอ้คำว่าไทรอยด์เป็นพิษอ่ะ
ใช่มาจากการหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์ที่บอกอะ
อืม
T3 T4 เนี่ยเยอะผิดปกติ
อืม
ถ้าคนไหนไทรอยด์เป็นพิษคือ T3 T4 เยอะผิดปกติ TSH จะต่ำจะตรงกันข้ามกัน
อืม ค่ะ
ถ้า TSH สูง T3 T4 ก็จะต่ำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ และพวกไทรอยด์เป็นพิษพวกที่แบบต้องกลืนแร่พวกนี้คือยังไงอะคะ
พวกนี้ก็คือเริ่มจะ control ด้วยยาไม่อยู่
อื
หมายถึงส่วนใหญ่แล้วหมออายุรกรรมเนาะก็จะเริ่มรักษาด้วยยากินฮอร์โมนปรับฮอร์โมนธรรมดาก่อนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเขาก็จะมีการมอนิเตอร์ว่าเพิ่มยาแล้วนะ
ม ค่ะ อืมดีขึ้นไหม
follow up ฮอร์โมนแล้วเป็นยังไง
อืม
ใช่ถ้าเกิดว่าโอเคเขาไม่ตอบสนองกับการให้ฮอร์โมนหรือคนไข้มีอาการเยอะอย่างที่บอกอะเหงื่อแตกใจสั่นกินเยอะน้ำหนักลดเอฟเฟกต์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
control ยากก็ไปพิจารณากลืนแร่
อืม
แต่การกลืนแร่เนี่ยมันก็จะมีผลข้างเคียงเช่นสมมุติว่าให้ไทรอยด์เป็นพิษปกติคือโอ้โหไทรอยด์ระดับสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
พอไปกลืนแร่ปั๊บเราก็คาดหวังว่ามันควรจะต่ำลงมาปกติแต่ปรากฏไม่บางคนต่ำแล้วฮวบลงไปเลยกลายเป็นไทรอยด์ต่ำไปอีก
ค่ะ อืม โอ้ก็ใช่
ทีนี้หลังจากที่กลืนแร่เสร็จก็กลายเป็นว่าโอเคอาการไทรอยด์เป็นพิษดีขึ้นแต่ก็ต้อง
ก็ ต้องมากินไทรอยด์ให้ขึ้นอีก
ถูกต้องถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่า เพราะฉะนั้นช่วงถ้าคนที่กลืนแร่นี่ใช้เวลาเป็นปีหรือเปล่าคะหมอในการรักษา
อันนี้ก็จะคือเป็นความ อันนี้ไม่แน่ใจช่วงเวลาเป๊ะๆนะคะแต่ก็ take time พอสมควรแล้วก็ช่วงเวลาของการกลืนแร่ก็เหมือนกับห้ามพบปะผู้คนเพราะว่ามันจะมีรังสีของการกลืนแร่ใช่ใช่
อืม อืมมันมีกัมมันตภาพรังสี แล้วอาจจะต้องเบรกหลังจากกลืนแร่เสร็จก่อนด้วยก่อนที่จะปล่อยตั้งครรภ์เพราะมันก็จะมีเอฟเฟกต์ของกัมมันตภาพรังสีก็อาจจะต้อง
ใช่ค่ะใช่
take time ไม่ได้ว่ากลืนแร่เสร็จหมดจากการกลืนแร่วันนี้พรุ่งนี้ปล่อยตั้งครรภ์ได้บางคน6เดือนบางคน1ปีที่ครูก้อยเคยคุยกับแม่ๆนะคะถึงจะตั้งครรภ์ได้อันนั้นคือโอเคไทรอยด์เป็นพิษที่มาจากต่อมไทรอยด์ส่วนฮอร์โมนไทรอยด์ผิดปกติก็มาจากต่อมใต้สมองซึ่งส่งผลให้การตกไข่ผิดปกติคราวนี้รู้แล้วฉันตกไข่ผิดปกติฉันไข่ไม่ตกฉันมาจากไทรอยด์อยากมีบุตรค่ะอยากทำเด็กหลอดแก้วเลยค่ะเพราะว่าไข่ไม่ตกเริ่มทำได้เลยไหมคะหรือว่าต้องกินยาปรับฮอร์โมนไทรอยด์ก่อน
ค่ะ โดยปกติแล้วในช่วงของขบวนการกระตุ้นไข่นะคะการยาที่เราใช้มันจะเป็นพวก FSH LH พวกนี้อยู่แล้วซึ่งเขามีฤทธิ์มากพอในการที่จะกระตุ้นไข่ได้แม้ไทรอยด์ผิดปกตินั้นในกระบวนการ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ICSI เนี่ยหมอก็จะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่สามารถกระตุ้นไปควบคู่กับการ
อืม
control ไทรอยด์ได้
อื
จนเราได้ไข่ได้ตัวอ่อนเสร็จปั๊บแต่ณจุดที่พอเราได้ตัวอ่อนแล้วเราจะท้อง
ม ค่ะ อ่า
อันเนี้ยต้องให้ฮอร์โมนไทรอยด์ stable จริงๆก่อนก็คือต้องให้หมออายุรกรรม
อืม
say yes ก่อนว่าอ่ะคงที่และท้องได้นะเราถึงจะใส่ตัวอ่อนกัน
อืม โอเคซึ่งจริงๆ คุณหมอมองว่าถ้าคนที่เป็นไทรอยด์เอาแค่ไทรอยด์ต่ำไทรอยด์สูงนะคะ ยังไม่พูดถึงไทรอยด์เป็นพิษ อันนั้นอาจจะต้อง take time นิดนึง การทำเด็กหลอดแก้วมันค่อนข้าง safe กว่า หรือตอบโจทย์กว่าไหมคะ กับการที่เราปล่อยธรรมชาติไปเรื่อย
จริงๆแล้วหมอว่าขึ้นกับช่วงอายุแล้วก็ช่วงเวลาที่เราต้องการมีบุตรนะถ้าสมมติว่าเราไปเป็นไทรอยด์
ๆอืม
active ตอนเราสัก 25
ค่ะ
โดยที่เรายังไม่ได้จะรีบมีลูกตอนนั้นเราสามารถที่จะรักษาไทรอยด์จนแบบ
อืม
stable สมมติโอเค 30อาการเราดีแล้วเป็นจุดที่เราอยากจะมีลูกแล้วคุณหมอก็บอกว่าปล่อยได้
อืม อืม อืม
สบายดีอะไรเงี้ยจริงๆนะจุดนั้นเขาอาจจะปล่อยแล้วเขามีลูกเองตามธรรมชาติได้ก็ได้เพราะว่าพอ
ค่ะ อืม
control ไทรอยด์ได้ดีปั๊บ
อืม
ไข่ก็จะเริ่มตกเมนอะไรมาปกติสามารถมีลูกเองได้แต่ถ้ามันมาถึงจุดที่ไทรอยด์ก็มา
อืม ค่ะ ก็แบบแก่แล้วด้วยหมอแล้ว <laughs> แล้วปัญหาก็รุมเร้ามาก อยากมีเร็วๆแล้วเนี่ย
ใช่ไทรอยด์ก็มาตอน37ไข่ก็เริ่มน้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ไม่ต้องรอแล้วเราก็เดินหน้าเลยใช่
อืม อืมเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องไปกินยาปรับฮอร์โมนไทรอยด์มันก็ฉีดกระตุ้นได้เลยถูกไหมคะมันก็ฉีดกระตุ้นได้เลยแต่ปัญหาเหมือนที่คุณหมอบอกว่าพอเวลาคุณได้ตัวอ่อนแล้วสมมติคัดโครโมโซมผ่านอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอก่อนจะฝังอะถ้าสมมติว่ามันไทรอยด์มันขึ้นอีกกับอีกตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าภูมิไทรอยด์ที่มันต้านตัวอ่อนอะภูมิไทรอยด์ตัวนั้นคือตัวเดียวกันไหมคะกับไอ้
ใช่ค่ะใช่ใช่
TSH T3 T4 เนี่ย
คนละตัวค่ะ TSH T3 T4 เนี่ยมันเป็นไทรอยด์ฮอร์โมน
คนละตัวกันอีก
basic ธรรมดาแต่ภูมิไทรอยด์ถ้าใครเคยเห็นเจาะเลือดเนาะมันจะมีที่เรียก
ค่ะ
anti TPO กับ anti TG หรือ anti thyroglobulin อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือ2ตัวเนี้ยมันจะเอาไว้วินิจฉัยโรคไทรอยด์เป็นพิษที่มาจากภาวะแพ้ภูมิตัวเอง
อืม อืม
นะมันจะมี2ชื่อคือ Graves disease กับ
ต้าน ค่ะ
Hashimoto thyroid disease
อืม
Graves คือไทรอยด์สูง
ค่ะ
Hashimoto จะต่ำแต่ว่าสองอันเนี้ยมันมาจากแพ้ภูมิตัวเองนี่แหละทำให้เกิดโรค
ค่ะ แพ้ภูมิตัวเอง อืม
ใช่
ซึ่งอันนี้จะมีผลในช่วงฝังตัวอ่อนถูกไหมคะ
มีผลแล้วก็ control ยากกว่าไทรอยด์เป็นพิษทั่วไป
อืม อืมทั่วไป
ใช้เวลาแล้วก็ต้องอยู่ในมือหมออายุรกรรมอยู่ตลอดใช่ใช่
อายุรกรรมด้วยหมายความว่าถ้าสมมุติว่าเรามีตัวอ่อนแล้วสุดท้ายเราไปเจอภาวะแพ้ภูมิเนี่ยหรือว่าภูมิไทรอยด์ผิดปกติเนี่ยก็จะต้องมี2คุณหมอก็คือคุณหมอที่ทำเด็กหลอดแก้วร่วมกับคุณหมออายุรกรรมที่จะต้องมีการให้ยาประเมินหรือว่าบอกว่าเมื่อไหร่ถึงจะใส่ได้
ใช่แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีเหมือนกันนะคะครูก้อยบางคนที่เจาะ screening TSH แล้วมันปกติดีแต่เผอิญว่าเอ้ยเขาอาจจะมีภาวะใส่ตัวอ่อนหลายทีแล้วไม่ท้องจนเรา
ก็ปกติอืม ก็ไม่ติดอืม
มาเจาะสกรีนเรื่องของแพ้ภูมิตัวเองไทรอยด์ปรากฏว่าไอ้สองตัวเนี้ย
ค่ะ
anti TPO กับ anti thyroglobulin มันดันขึ้นทั้งที่ไทรอยด์มันปกติ
ค่ะ ค่ะ
TSH T3 T4 ปกติอย่างเงี้ย
ปกติอืม
ถ้าเป็นลักษณะเนี้ย
อ่า
หมอ ทางอายุรกรรมเขาเรียกว่าจะไม่ค่อยซื้อหมายถึงว่าจะไม่ค่อยทำการรักษา
เขา ไม่รักษาเพราะเขาถือว่ามันเป็นภาวะชั่วครู่ชั่วยามอย่างนั้นเหรอคะหมอ
ใช่ใช่เพราะเขาจะเห็น ใช่ประมาณนั้นค่ะประมาณนั้น
แล้วในทางของ
หมายถึงว่าสมมติมี
คุณหมอทำเด็กหลอดแก้วล่ะคะซื้อไหมคะรอมันลงไหมคะหรือว่าก็ลองดู
แล้ว ถ้าเอาตามทฤษฎีเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มันจะไม่มีผลนะไม่มีผลถ้ากลุ่ม
อืมอืม
anti TPO และ anti TG ขึ้นแต่ไทรอยด์ฮอร์โมนยังคงปกติจะไม่ได้มีผลอะไรกับการตั้งครรภ์แล้วก็ถ้าเป็นทางหมอทางประสบการณ์ของที่
อืม ค่ะ
GFC เนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำการรักษาคนไข้ถ้าฮอร์โมนไทรอยด์ยังคงปกติอยู่
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่า follow ตามหมออายุรกรรมถ้าหมออายุรกรรมไม่ซื้อก็คือไม่ได้มีการรักษาคุณหมอก็ใส่ตัวอ่อนได้ที่ครูก้อยเคยเห็นก็หลายเคสก็ติดที่ไอตัว
อืม ใช่ใช่
ภูมิไทรอยด์มันแพรมขึ้นมาแต่ถ้าสมมติไม่ติดบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่มาจากตัวนี้ก็ได้มันก็อาจจะมาจากอีกหลายสาเหตุอื่นๆ
อืม สาเหตุอื่นๆใช่
ก็ได้แต่เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่าเรามีบุตรยากการตกไข่ผิดปกติประจำเดือนผิดปกติเอะใจ1
อืม
PCOS แล้วแหละเอะใจไทรอยด์ไว้ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะตรวจไทรอยด์เหมือนที่คุณหมอบอก TSH ถ้า TSH ปกติก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ตรวจ T3 T4 แต่ถ้า TSH ผิดปกติก็ตรวจ T3 T4 นะคะแล้วถ้าตรวจแล้วว่ามีปัญหาถ้าอยากจะมีลูกเองก็กินยาก่อนพบหมออายุรกรรมก่อนจนกระทั่ง
อืม
control ฮอร์โมนไทรอยด์กลับมาปกติดีเสถียรดีก็อาจจะมีลูกตามธรรมชาติได้ถ้าสามีไม่ได้มีปัญหาหรือว่าเราไม่ได้มีปัญหาเพิ่มเติมแต่ถ้าอายุมากแล้วนะคะก็ไม่มีเวลาที่จะมา control ไทรอยด์อยู่หลายปีก็เด็กหลอดแก้วก็ตอบโจทย์นะคะโอเคค่ะขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะสำหรับเรื่องของไทรอยด์ก็เป็นเยอะเหมือนกันนะคะช่วงนี้คนเป็นไทรอยด์ก็เยอะอีกเหมือนกันค่ะวันนี้ก็หวังว่าคงคลี่คลายข้อสงสัยไม่มากก็น้อยนะคะขอขอบคุณคุณหมอมิ้งมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ <laughs> ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วพบกับรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ